ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สามสิบกันยายนหกเจ็ดลาวพัฒนาออก ศูนย์ สาม สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกสองแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ระวังพี่น้องงวดวันพุธนี่เนาะครับเนาะอาจสิมีเป่า นะครับเริ่มมาแล้ว ครับของปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเนาะนี่คืองวดที่ผ่านมานะพี่น้อง วันจันทร์ที่สามสิบกันยายนสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดนะพี่น้อง ครับเจ็ดกับบ่มาหกกับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับหลุดเบิดพี่น้อง ครับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุดนะครับบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้พอเตรียมพามาตามต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับเอาไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง เอาใกล้ๆจักหน่อยพี่น้อง สัดเจียดจักหน่อยนึง วันพุธที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนมาพี่น้อง ครับลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับปูให้มานะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งลูดนะพี่น้อง บนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าพี่น้อง ครับ
ต้องตีแล้วนะพอให้แม่เขาหวาน เป็นธรรมดาแหละงานเที่ยว
ครับบนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง ครับเน้นที่สี่ ครับปานิส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อปูจับคู่มีสี่ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ ลักหาพี่น้อง
อืม
ห้าหก
อ๋อแต่ว่ามาหาแม่เรียนแล้ว
ห้าเจ็ด
มาหากันแล้วเนาะค่ะ
ห้าแปด
ซิมแน่จริงๆซิมน้องเนี่ย
ห้าเก้านะครับ
เรื่องเราชอบหากันเหรอ เศร้าหักเลย มันก็เป็นสิ่งนั้น ผู้ปกครองซีเรียส
ครับ ปูเน้นให้ที่สี่เนาะพี่น้องเนาะ เน้นที่สี่
สั่ง
ครับสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะครับเนาะ
อืม
สองห้าสี่เจ็ด
เอาอยู่แล้ว บ่ได้ โรงเรียน
ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
เบิ่งเด้อ
เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ตัวที่ปูโบเน้นนะครับหลักห้ากับห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพอเตรียมขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆเนาะพี่น้อง ครับจะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ
ขั้นนี้หน่อยขั้นนี้ไม่ได้
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ วันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สองตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด ครับบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่สี่พี่น้อง ครับก็มีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าเนาะครับเนาะ ราคาก็ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะครับ เอามักสอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ
กุญแจรถหยัง
ครับคอยเข่าคอยแตกปังๆพี่น้อง ได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับนี่ครับพี่น้อง ครับนี่ครับปูบนส่งมาให้เนาะครับเนาะลาวพัฒนาสองตุลาคมหกเจ็ดบนล่างสี่กับห้าเน้นที่สี่ ครับสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าเนาะครับเนาะปูศูนย์เจ็ด นะครับเอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พ่อเตรียมก็ขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ครับทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดที่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม